สัตวแพทย์อาสาจส100
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสัตวแพทย์อาสาจสร้อยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดิมนะคะ วันนี้ค่ะเราจะคุยกันถึงเรื่องของเชื้อดื้อยาภัยเงียบใกล้ตัว พอบอกว่าเป็นภัยเงียบใกล้ตัวเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะคะ แล้วมันเป็นภัยเงียบที่รุนแรงขนาดไหนนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ ก็จะมาคุยกันนะคะกับทางศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงรุ่งทิพย์ชวนชื่นค่ะ จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชื้อดื้อยาภัยเงียบใกล้ตัวนะคะ ฟังชื่อว่ามันเป็นภัยเงียบที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นภัยเงียบที่อยู่ใกล้ตัวเราอะคะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราจริงๆอะนะคะ จริงๆแล้วก็คือมันเหมือนกับไม่มีอะไรเป็นตัวบ่งชี้ว่ามันจะเป็นปัญหานะคะ
ค่ะ
เขาก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยค่ะอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมอาจจะอยู่ในอาหารอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเขาเป็นปัญหานะคะจนกระทั่งเนี่ยเราป่วยแล้วก็ติดเชื้อดื้อยานะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะหายาที่จะมารักษาเราได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงตอนนั้นเราถึงจะรู้ว่าอ๋อเนี่ยนะคะเขาอยู่ใกล้ๆเราเองนะคะแล้วก็สร้างปัญหาให้กับตัวเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเชื้อดื้อยาที่ว่านี่มันคือเชื้ออะไรอะคะอาจารย์คะ
จริงๆอะนะคำว่าเชื้อดื้อยานะคะเขาภาษาอังกฤษนะคะเขาจะใช้คำว่าantimicrobial resistance นะคะมันก็จะหมายถึงแบคทีเรียไวรัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะเชื้อราโปรโตซัวแต่นะคะที่เป็นปัญหานะคะที่ทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ เป็นปัญหาใหญ่เลยเนี่ยนะคะก็คือเชื้อแบคทีเรียค่ะนะคะแบคทีเรียนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้จำได้ว่าค่ะอาจารย์คะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะคะเคยมีการรณรงค์กันว่าอย่าซื้อยาปฏิชีวนะกินเองนะคะหรือว่า เมื่อไปพบคุณหมอคุณหมอให้ยาก็ต้องกินยาให้ครบโดสนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเชื้อดื้อยาค่ะไม่ทราบเรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกันที่มีการรณรงค์มา นานหลายปีแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะคะที่เขารณรงค์อะนะคะก็เพราะว่าการที่จะเกิดนะคะตัวเชื้อดื้อยาแล้วก็แพร่กระจายเชื้อดื้อยาอะค่ะปัจจัยหลักเนี่ยก็คือการใช้ยานะคะอย่างไม่สมเหตุผลนะคะอย่างเช่นใช้ยาไม่ตามโดสที่หมอให้ใช้ยาไม่ครบโดสตามที่หมอให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะช่วยบรรเทาปัญหานะคะอย่างหนึ่งก็คือการที่จะต้อง
ค่ะ
ใช้ยาตามแพทย์สั่งนะคะแล้วก็ใช้ยาตามที่ครบโดสค่ะก็คือจริงๆก็คือเรื่องเดียวกันนะคะปัญหาเชื้อดื้อยานะคะก็คือปัญหาการดื้อยาของแบคทีเรียค่ะ
ค่ะ ก็เช่นไม่ซื้อยากินเองอาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างเช่นเมื่อเราป่วยเป็นอะไรแล้วก็ไปซื้อยากินเองเพราะว่าอาการที่เราเป็นมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากเอ๊ะฉันไปซื้อยาดีกว่าครั้งที่แล้วก็เคยกินยาอะไรแบบนี้อะค่ะ
คือถ้าเราป่วยอะนะคะจริงๆแล้วเราต้องไปพบแพทย์นะคะแล้วก็แพทย์เนี่ยค่ะจะเป็นคนที่
ค่ะ
บอกว่าเราควรจะกินยาอะไรนะคะพอสั่งยาเสร็จนะคะแล้วปกติเราก็จะได้รับยาจากทั้งทางโรงพยาบาลและทางคลินิกใช่ไหมคะโดยแพทย์นะคะแต่คราวนี้จะมีบางครั้งอะที่เราเป็น
ค่ะ
มีอาการที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะหรือว่าเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเจ็บคออย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยานะคะคำว่ายาเนี่ยก็คือยาปฏิชีวนะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจ็บคอนิดหน่อยหรือว่าเราเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อยาใช้เองนะคะเราพักผ่อนให้เพียงพอนะคะมีการใช้น้ำเกลืออุ่นๆนะคะแบบกลั้วคออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าจะที่จะทำให้อาการทุเลาได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อยาใช้เองนะคะไม่จำเป็นเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเราคุ้นเคยว่าเอายาฆ่าเชื้อกินยาฆ่าเชื้อมันจะได้อาการดีขึ้นอะไรทำนองนี้
ใช่ค่ะใช่
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วในขณะนี้สถานการณ์เรื่องของเชื้อดื้อยาของไทยเราเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในระดับไหนเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือถ้าจะพูดถึงเรื่องสถานการณ์นะคะประเทศไทยเราเนี่ยนะคะมีการควบคุมแล้วก็ป้องกันเชื้อดื้อยาเนี่ยนะคะแบบใช้แผนชาตินะคะก็คือเราใช้ระบบ ที่เรียกว่าสุขภาพหนึ่งเดียวนะคะในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะเราก็จะมีการนะคะตรวจติดตามแล้วก็เฝ้าระวังเนี่ยเชื้อดื้อยานะคะทั้งในคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งนะคะเราก็จะมีรายงานออกมานะคะล่าสุดนี้น่าจะเป็นรายงานปี 2020 นะคะลองไป หาแวะดูได้นะคะมันสามารถเข้าถึงได้นะคะทางเว็บไซต์ซึ่งในนี้นะคะเขาก็จะบอกเลยว่าสถานการณ์นะคะการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะคะทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์นะคะถ้าเราไปดูนะคะเราก็จะเห็นเลยว่า เอาเฉพาะฝั่งสัตว์แล้วกันนะคะที่ถนัดนะคะสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นมากนะคะก็คือการอัตราการดื้อยาของเชื้อเนี่ยนะคะก็จะลดลงนะคะอย่างเห็นได้ชัดนะคะที่
ค่ะ
ต่ำนะคะก็คือไม่ค่อยมีเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงเท่าไหร่นะคะก็คือแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างจะดีนะคะก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดตามแผนชาตินะคะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ก็ยังมีข้อสงสัยค่ะอาจารย์คะว่าถ้าเราดูพวกโรคระบาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะว่าปีนี้มีโรคนี้เกิดขึ้นคือพอมีการรักษานะคะอาจจะมีการให้วัคซีนหรือว่าให้ยาเนี่ยมันก็ค่อยๆทุเลาไปหายไปแต่ว่าทำไมปัญหาเชื้อดื้อยาไม่จบกับเขาสักทีหนึ่งอะคะ
อือฮึ คือจริงๆอะนะเราบอกว่าปัญหาเชื้อดื้อยาเป็นปัญหาคู่มนุษยชาตินะคะคือมันมีมานานแล้วนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ได้มีวัคซีนนะคะป้องกันเชื้อดื้อยาเพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อดื้อยาเนี่ยหรือแบคทีเรียดื้อยาเนี่ยค่ะมันเกิดจากการที่เราใช้ยาอย่างไม่สมเหตุสมผลนะคะพอแบคทีเรียมันไป
อืม ค่ะ
expose หรือว่าได้รับนะคะยาปฏิชีวนะในระดับที่ไม่สามารถที่จะฆ่าตัวมันได้นะคะมันก็พัฒนาการดื้อยาแล้วคราวนี้สถานการณ์มันก็แย่ลงนะคะว่า มันเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดการดื้อยาไปยังแบคทีเรียชนิดอื่นๆได้นะคะนั่นเลยทำให้มันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ง่ายนะคะไม่มีวัคซีนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่คนเจ็บป่วยอะค่ะมันก็ยังจำเป็นที่จะต้องอาศัยยาปฏิชีวนะใช่ไหมคะไม่ว่าจะคนป่วยสัตว์ป่วยเราก็ยังต้องใช้อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับปัญหานะคะเชื้อดื้อยาเนี่ยนะคะไม่ได้หมดไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือเชื้อดื้อยาค่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดมาจากการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างเดียวนะคะอาจจะเกิดจากโลหะหนักนะคะที่ผสมอยู่ในอาหารสัตว์หรืออาจจะเกิดจากยาฆ่าเชื้อก็ได้นะคะพวกนี้ทำให้เกิดการดื้อข้ามหรือการคัดเลือกร่วมนะคะทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยค่ะก็จะไม่ค่อยไม่สามารถทำได้ง่ายนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอาจารย์คะในเมื่ออย่างพวกอาหารสัตว์หรือว่าในฟาร์มพวกปศุสัตว์ที่มีการเลี้ยงกันมันก็จะเหมือนกับมีหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลแล้วทำไมมันยังมีการเล็ดลอดหรือว่าปนเปื้อนในพวกอาหารสัตว์อยู่อะคะ
คือจริงๆแล้วนะคะ ต้องย้อนไปนะคะว่าแต่ก่อนนี้นะคะเราจะมีการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะผสมนะคะในอาหารสัตว์เพื่อ มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะคะแต่เดี๋ยวนี้นะคะทางกรมปศุสัตว์เนี่ยก็ได้มีกฎหมายออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าห้ามนะคะแต่คราวนี้ปัญหาเชื้อดื้อยามันไม่ได้เกิดจากแบบวันนี้หรือว่าเมื่อวานนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดมานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะแก้ปัญหาเราคงไม่สามารถแก้ได้ข้ามคืนนะคะสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นผลนะคะจากการที่มีการผสมหรือการใช้ยาอย่างไม่สมเหตุสมผลนะคะมาก่อนเราก็ต้องอาศัยเวลานะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่มีแบคทีเรียเราก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เชื้อดื้อยาแต่ จริงๆก็คือมันเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็ยังมีแบคทีเรียอยู่นะคะเพราะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่เล่าให้ฟังคือสถานการณ์มันก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เราต้องทำให้ได้ดีขึ้นไปอีกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะอาจารย์ที่เรามีการแพร่ระบาดของโควิดอย่างน้อยๆเนี่ย3ปีที่เราเจอกับโควิดนะคะอันนี้มีผลต่อเรื่องของเชื้อดื้อยาหรือเปล่าอะคะ
คือจริงๆอะนะคะถ้าที่เรากังวลกันนะคะก็น่าจะเป็นเรื่อง อัตราการเพิ่มของ เชื้อดื้อยานะคะในฝั่งคนนะคะเหตุผลก็เพราะว่าเวลาที่คนติดเชื้อโควิดนะคะก็จะมีอาการรุนแรงใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการทางระบบทางเดินหายใจในช่วงแรกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะแล้วก็มีการใช้ยาปฏิชีวนะมากขึ้นแบบทั่วโลกด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คาดกันเอาไว้ว่านะคะอัตราการพบเชื้อดื้อยาเนี่ยนะคะในฝั่ง
ค่ะ ค่ะ
คนเนี่ยนะคะจะสูงขึ้นส่วนทางด้านฝั่งสัตว์นะคะอาจจะมีผลไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับโควิดก็ไม่ได้มีผลกระทบกับสุขภาพสัตว์นะคะโดยตรงมากเท่าไหร่นะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของทางพวกปศุสัตว์ก็ยังคงวางใจได้นะคะอาจารย์ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนักสำหรับเราที่เป็นผู้บริโภคด้วย
คือจริงๆอะนะคะเขาบอกว่าการมีเชื้อดื้อยาอะค่ะถ้าเราต่างคนต่างอยู่เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเรานะคะถ้าเชื้อดื้อยาไม่เข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ยไม่มีปัญหาเลยถ้าเราต่างคนต่างอยู่แต่ในชีวิตจริงๆอะนะคะมันไม่ใช่เนาะเรามีโอกาสที่จะได้รับแบคทีเรียนะคะจากหลายๆแหล่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะก็คือเราต้องควบคุมตัวเราเองแล้วนะคะให้ใช้ยาอย่างสมเหตุผลนะคะแล้วก็ถ้าเราจะต้องเลือกทานอาหารนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่เป็นประเภทเนื้อสัตว์นะคะก็ต้องปรุงสุก
ค่ะ อืม
นะคะปรุงให้สุกนะคะซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะก็จะช่วยลดปัญหานะคะเชื้อดื้อยาได้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะคนคนเดียวหรือว่าคนกลุ่มนึงอ่ะจะแก้ปัญหาเชื้อดื้อยาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดการปนเปื้อนนะคะของเชื้อดื้อยาในอาหารนะคะพวกเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยความร่วมมือของ
ค่ะ อืม
เกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงสัตว์แล้วก็
ค่ะ
บริษัทนะคะต่างๆที่เป็นผู้สนับสนุนหรือว่าทำ เขาเรียกว่าผลิตสัตว์นะคะเพื่อที่จะมาเป็นอาหารของเราค่ะคือต้องร่วมมือกันนะคะหลายภาคส่วนค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการควบคุมดูแลแต่ว่าอันหนึ่งคือที่ผ่านมาอย่างเมื่อเดือนที่แล้วที่เราเห็นว่ามีหมูเถื่อนที่เข้ามาในประเทศไทยอันนี้เนี่ยมันมีส่วนที่จะทำให้เรื่องของปัญหาพวกเชื้อดื้อยามันยังคงมีความอะไรนะมันยังมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าอะคะ
ค่ะคือจริงๆแล้วปัญหาหมูเถื่อนนะคะมันคงจะไม่ได้แค่มีผลต่อเชื้อดื้อยาเท่านั้นนะคะเพราะว่าคงจะมีผลต่อ ความเป็นไปได้นะคะในการที่จะนำโรคติดต่ออื่นๆเนี่ยเข้ามานะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเราสามารถสโคปเอาไว้ว่ามันจะอยู่ในแค่
อืม
ในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโรคมันก็อยู่แค่ตรงนั้นก็ต้องกังวลในเรื่องสุขภาพของคนแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคงจะไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาหมูเถื่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะนำเชื้อดื้อยาเข้ามาไหมนะคะมีโอกาสนะคะแต่จะไม่ใช่เฉพาะเชื้อดื้อยาเท่านั้นนะคะอาจจะมีโรคต่างๆนะคะที่
ค่ะ
ติดมาเข้ามานะคะเพราะหมูเถื่อนเหล่านี้เนี่ยนะคะก็คืออาจจะไม่ได้รับการ ฆ่าอย่างถูกต้องนะคะแล้วอาจจะมาจากหมูนะคะที่มาจากฟาร์มที่ไม่ถูกสุขลักษณะไม่มีการ
อืม
ใช้ระบบความปลอดภัยทางชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณภาพของเขาแบบของหมูพวกนี้ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งลักลอบเข้ามาอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลต่อการแพร่กระจายนะคะเชื้อต่างๆนะคะรวมถึงเชื้อดื้อยาด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอันนั้นก็จะย้อนกลับไปที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ว่าในการที่เราจะบริโภคพวกเนื้อสัตว์แบบนี้ก็ให้มาจากแหล่งที่ดูจากที่มีเครื่องหมายของทาง้
เชื่อถือได ค่ะ
นะคะของทางกรมปศุสัตว์อันนี้เราวางใจได้เลยนะคะนอกจากเชื้อดื้อยาแล้วก็เชื้ออื่นๆอีกด้วยนะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์คะว่า ปัญหาเรื่องของสถานการณ์สิ่งแวดล้อมค่ะอย่าง PM 2.5 นะคะที่มักจะมีทุกปียิ่งช่วงหน้าหนาวยิ่งมีแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของเชื้อดื้อยามากน้อยแค่ไหนอะคะ
อือฮึ ค่ะคือจริงๆอะนะคะเชื้อดื้อยาเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาสุขภาพหนึ่งเดียวนะคะก็คือมีทั้งผลต่อทั้งสุขภาพคนสุขภาพสัตว์นะคะแล้วก็สุขภาพสิ่งแวดล้อมนะคะคราวนี้ในกรณีสุขภาพคนสุขภาพสัตว์เนี่ยมีคน ศึกษากันเยอะมากแล้วนะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่เริ่มนะคะให้ความสนใจกันก็คือการ ปนเปื้อนนะคะของเชื้อดื้อยานะคะในสิ่งแวดล้อมนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีรายงานนะคะการศึกษานะคะการ เชื้อดื้อยานะคะใน PM 2.5 ซึ่งพบว่ามีจริงๆนะคะก็จะมีอยู่นะคะแล้วอย่างที่ห้องแลบนะคะเราก็
อืม ค่ะ
มีการศึกษาดูนะคะว่า มีการปนเปื้อนเชื้อดื้อยาไหมนะคะในฝุ่นนะคะที่มาจาก เขาเรียกว่าฟาร์มนะคะเราเริ่มที่ฟาร์มสุกรก่อนนะคะ
ค่ะ
เราก็พบว่ามีนะคะมีการปนเปื้อนเชื้อดื้อยานะคะ
อื
ที่กระจายอยู่ในฝุ่นในสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะค่ะมีอยู่ค่ะ
ม ค่ะ ค่ะมันออกมาจากทางไหนอะคะถ้าอยู่ในพวกฟาร์มสุกรพวก ระบบน้ำทิ้งหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
คือจริงๆอะนะคะปัญหาการปนเปื้อน เชื้อดื้อยาในฝุ่นนะคะเราคงไม่ได้ไปสเปรย์เนาะไม่ได้สเปรย์ยาปฏิชีวนะในอากาศนะคะแต่มันเป็นปัญหาเชื่อมโยงอะค่ะก็คือเรามีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เชื้อดื้อยาในโรงพยาบาลนะคะมีปัญหาเชื้อดื้อยาในฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเหมือนกับว่าก็จะกระจายปนเปื้อนเข้ามาสู่
อืมสิ่งแวดล้อม
ฝุ่นละอองอะค่ะ ใช่ค่ะมันก็มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็มาจากการที่เราใช้ยาอย่างไม่สมเหตุสมผลแล้วก็การแพร่กระจายเชื้อดื้อยาทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ใน
อืม ค่ะ
ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นั่นแหละค่ะนะคะแล้วมันก็กระจายเข้ามาสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อ ค่ะคือไอ้ตัวที่มันกระจายออกมามันไม่มีวิธีการที่จะบำบัดให้มันหมดฤทธิ์ไปเลยเหรอคะอาจารย์คะ
คงถ้าบอกจะบำบัดให้ตรงเฉพาะตรงแอร์นะคะตรงอากาศตรงฝุ่นเนี่ยคงจะไม่ได้นะคะเพราะจริงๆแล้วการที่เราพบเชื้อดื้อยานะคะในอากาศเนี่ยในฝุ่นเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า downstream อะค่ะคือเป็นปลายน้ำนะคะแล้วก็จะต้องมีต้นทางคือต้นทางจริงๆก็คือการใช้ยาใช่ไหมคะไม่ว่าในโรงพยาบาลในคลินิกและก็ใน
อืม ค่ะ
การเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะควบคุมป้องกันจริงๆนะคะเราจะต้องไปควบคุมการใช้ยานะคะทำยังไงก็ได้ให้เชื้อดื้อยาอะค่ะที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ในฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยลดลงนะคะมันก็จะถึงจะทำให้ การปนเปื้อนของเชื้อดื้อยาในอากาศนะคะในฝุ่นละอองเนี่ยค่ะลดลงไปด้วยนะคะคือต้องทำทั้งระบบนะคะทำแค่ในฝุ่นอากาศคงไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ อันนั้นก็คือต้องไปควบคุมที่ต้นทางก็คือว่าการไม่ซื้อยากินเองการไม่ซื้อยากินเองนี่สำคัญ่มาก
ใช่ค่ะ ใช ใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะคะมันมีหลักการการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์นะคะ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นภัยเงียบใกล้ตัวแต่ว่าเราสามารถที่จะหยุดตรงนี้ได้อยู่ที่ตัวเรานั่นเองนะคะก็วันนี้ทางจสร้อยต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะนะคะที่มาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเรื่องของเชื้อดื้อยาภัยเงียบใกล้ตัวนะคะวิธีการที่จะควบคุมหรือว่าหยุดยั้งนะคะอยู่ที่เรานะคะว่าเมื่อป่วยเป็นอะไรก็ตามไม่ซื้อยากินเองค่ะนะคะไปหาคุณหมอนะคะเมื่อได้ยามาแล้วก็กินยาให้ครบโดสนะคะก็จะเป็นวิธีที่สามารถที่จะหยุดยั้งตรงนี้ได้นะคะทำให้สถานการณ์นั้นไม่รุนแรงไม่เกิดปัญหาที่เป็นภัยเงียบใกล้ตัวแบบนี้นะคะส่วนในวันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์อาสาจสร้อยนะคะต้องลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส100